สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้ผมก็จะมารีวิวนะครับ จะเป็นกล้องของแบรนด์ Vector Optics นะฮะเป็นรุ่น Tourex นะฮะนะครับ ตัวนี้ อัตราขยายก็เริ่มตั้งแต่4 6 ถึง 24 เท่านะครับขนาดหน้าเลนส์50 มิล FFP เส้นเล็งขยายตามซูมนะครับมีไฟที่เส้นเล็งนะฮะ ปรับความเข้มของแสงใน 6 ระดับ เนี่ย นี่ครับไฟก็ตรงกลางเห็นไหมฮะ รุ่นนี้นะฮะ หนักอยู่ที่ ขนาดเลนส์ตาเขานี่50 มิล นะครับ50 มิลลิเมตรนะครับ ความยาวนี่อยู่ที่365 มิลลิเมตรนะฮะ นะครับ น้ำหนักก็อยู่ที่745 กรัมนะครับปรับไฟได้6ระดับปรับระด้านข้างนะฮะมีปรับ นะฮะมีปรับเป็นตัวปรับนอกนะครับนะฮะ ตัวนี้เป็นตัวปรับตัวนี้เลนส์ตานี่กว้างอยู่ที่4 เซนติเมตรนะครับ ตัวนี้นะฮะทนแรง recoil ได้ตั้งแต่พวกปืนไรเฟิลเลยนะลูก.338นะครับนะฮะ ตัวกล้องเขาจะมีรังผึ้งนะฮะ นี่ในตัวกล้องนะ ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยลดแสงนะครับในที่แจ้งนะครับที่แดดจัดๆนะครับ รังผึ้งกรองแสงหนึ่งตัวนะแถมให้ ตัวนี้ก็ปรับหลาด้านข้างนะครับ สูงสุด500 หลา ต่ำสุดก็อยู่ประมาณสัก10 หลานะครับ นะฮะตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับไฟนะฮะ ไฟก็จะมี6ระดับ1 2 3 4 5 6เห็นไหมฮะ6ระดับ ตัวนี้เป็นช่องรังฐานนะฮะ ตัวกล้องเนี่ยนะอัดแก๊สนะครับกันน้ำนะฮะ กันหมอกกันฝ้าได้นะครับนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับ เป็นตัวนี้เป็นตัวปรับตะขยายนะฮะท่านสมาชิก ตั้งแต่6เท่านะ ไปจนถึง24เท่า นะฮะตัวนี้เป็นตัวปรับเลนส์ตานะฮะเป็นตัวปรับความคมชัดนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัวปรับ ปรับซ้ายขวานะรุ่นนี้เวลาปรับซ้ายขวานะให้ยกนะครับ หมุนนะฮะ ตัวนี้ถ้าเป็นตัวปรับสูงต่ำนี่นะฮะหมุนได้เลยนะครับ นะครับ ไม่ต้องยกนะฮะทั้งบนถ้าเป็นสูงต่ำนะฮะ รุ่นนี้ปรับเป็นเวลาตั้งเนี่ย ตั้งเป็นแบบ zero stop นะครับนะฮะนะครับตัวนี้เราจะมีปากแกแถมให้นะครับ เวลาตั้งนะฮะ เนี่ยก็จะคลายน็อตทั้งหมดคลายน็อตเนี่ยฮะ3ตัวออกนะฮะ นี่ครับ เวลาตั้งก็ ใช้ปากแก L นะฮะ เนี่ย นี่ครับ หมุนให้น็อตคาอยู่นะฮะเดี๋ยวให้หลุดนะฮะ เอาพอแต่ว่าเราหมุนเวลาตั้งเนี่ยระวังน็อตหล่นนะครับท่านสมาชิกนะครับ ระวังน็อตหล่นนะเวลาตั้งนะฮะ ไม่ต้องหมุนบอกให้หมดนะครับหมุนพอหลวมๆพอนะฮะนะครับ แล้วก็ยกฝาครอบออกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีลิงก์เห็นไหมฮะ นี่ลิงก์ก็จะมีน็อต4ตัวไอ้3ตัวนะฮะเหมือนกัน คลายน็อตออกนะครับท่านสมาชิกนะครับ เนี่ย หมุนไม้สุดเลยนะฮะหมุนมาหมุนลงล่างนะฮะหมุนลงล่าง หมุนให้สุดเลยเขาจะมีร่องนะฮะเวลาหมุนเนี่ยเขาจะติดร่องเขาอยู่ นะครับ เนี่ย เห็นไหมเขาจะติดร่องนะฮะเวลาหมุนนะครับ เนี่ยจะติดร่องนะพอติดร่องปุ๊บก็ล็อกเลย แล้วก็ เอาตึงๆมือนะฮะเอาตึงๆมือ นะครับ เซตเลขศูนย์นี่ตรงกับขีดนะครับแล้วก็ล็อก นะครับ สำหรับชุดของแถมเขานะฮะนะครับตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยขา หนึ่งคู่นะฮะ ขานี่มีให้เลือกใช้งาน2ขนาดนะครับ มีขนาด11มิลกับ20มิลแจ้งมาทางร้านจัดให้นะครับ ก็มีปากแก L นะฮะนะครับ พร้อมใบรับประกันและคู่มือของเขานะฮะ ฝากระดกนะฮะเป็นเปิดปิดหน้าหลังหนึ่งคู่นะครับ ผ้านะครับหนึ่งผืนนะฮะแล้วก็มี วงล้อนะฮะเป็นวงแหวนนะฮะรัดท่อวัดระดับน้ำนะแถมให้หนึ่งตัวนะฮะ นะครับเวลาสำหรับรัดท่อนะฮะเนี่ยหนึ่งตัวแถมให้นะฮะ แล้วปากแก L นะฮะแล้วก็มีน้ำมันชโลมปืนหนึ่งกระปุกนะครับ นะฮะ ประโยชน์คือป้องกันสนิมนะครับช่วยในการหล่อลื่นแล้วก็ ยืดอายุการใช้งานของอุปกรณ์นะฮะใช้ทั้งปืนสั้นปืนยาวนะครับตัวนี้นะครับ แล้วก็จะมีฐาน นี้ใช้ก้อนเดียวแต่ว่าแถมให้3ก้อนนะเป็นของแบรนด์ Panasonic นะครับ สินค้านะฮะประกันศูนย์นะครับถ้ามีปัญหาภายใน1เดือนนะครับทางร้านเคมนะครับ เปลี่ยนตัวใหม่ให้เลยนะครับนะฮะหรือว่าเข้าไปดูของในเว็บไซต์เรานะฮะเว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้นะAP 99 Shop นะครับจะมีสินค้าเป็นพันรายการเลยนะครับนะฮะสินค้าเนี่ย มีรับประกันหลังการขายทุกชิ้นเลยนะครับท่านสมาชิกนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนะฮะ ฝากกดรูปกระดิ่งมาแจ้งเตือนนะครับทางร้านเราก็จะมีคลิปสินค้าใหม่ๆเนี่ย มาลงให้รับชมเรื่อยๆนะครับครับขอบคุณครับสวัสดีครับ